ค่ะสำหรับข่าวนี้เรามาดูข่าวของหนุ่มกรรชัยกันบ้างนะคะ ย้อนวันแผ่นดินไหวทำไมเอกับวายยังนั่งอยู่ในรายการ ชี้สาเหตุทำไมยังนั่งอยู่ ย้อนวันแผ่นดินไหวรายการโหนกระแสต้องปิดจบรายการทันที แต่ทุกคนฮือฮาคือเอมิราและสามีวายยังนั่งอยู่ในรายการขณะที่ทุกคนนั้นวิ่งออกไปหมดแล้ว บ้างก็หลบใต้โต๊ะบ้าง โดยในวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมาหนุ่มกรรชัยถามด้านเอมิราว่าวันนั้นทำอะไรกันอยู่ เอบอกว่าดึงไมค์ไม่ออกมันติดกับเก้าอี้ กรรชัยบอกต่อว่าวันหลังมีเหตุการณ์แบบนี้น้องกระชากไมค์ได้เลยนะ แต่พี่เข้าใจแหละคงตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูก แต่คุณวายก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีเนาะหนุ่มกรรชัยเล่าต่อว่าวันนั้นนั่งอ่านข่าวอยู่เริ่มรู้สึกมีความสั่นไหว ทีมงานตะโกนเข้ามาว่าแผ่นดินไหวระวังไฟหล่นให้รีบออกมา แล้วสักพักหนึ่งได้ยินว่าให้ไปทางบันไดหนีไฟระวังอาคารถล่มต้องหยุดรายการผมก็ออกทุกคนก็ออก กลับไปดูเทปอีกทีเอ้า เอกับวายยังนั่งอยู่ แกะไมค์กันอยู่ ทีหลังไม่ต้องนะลูก ไมค์เป็นของนอกกาย หนูกระชากออกไปเลย พากันออกไปก่อน ไม่ต้องนั่งมันอันตราย คนอาจจะถามว่า เอ๊ะทำไมสองคนนี้ยังนั่งอยู่ในรายการ ต้องบอกว่ามีไมค์ติดเก้าอี้อยู่ เลยไปกันไม่ได้ วันหลังจะได้รู้ว่ากระชากไมค์ไปเลย ไปก่อนเลยค่ะอย่างไรก็ยินดีด้วยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเชื่อว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปจะช่วยให้เราหลายๆคนมีสติกันมากขึ้น เวลาเกิดอะไรขึ้นให้เราตั้งสตินะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรา ใกล้วันปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้ว ขอให้ทุกๆคนโชคดีและปลอดภัยกันนะคะ